สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ทักทายพี่น้องฝั่งไทย และกะพี่น้องทางฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าสิเป็นทางยุโรปและกะอเมริกา ทักทายพี่น้องฝั่งไทยยังบ่ทันนอนเนาะตอนนี้ครับผม พี่น้อง มื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารอยู่ใน สปป.ลาว หรือว่าอยู่ในประเทศคอมมิวนิสต์ลาวเนาะ ตอนนี้ครับพี่น้อง เป็นกระแสที่หลายคนเว้าถึงนะครับผมพี่น้อง เบิ่งข่าวนี่แล้วก็น่าตกใจนะครับผมพี่น้อง ใน สปป.ลาวเนาะ ประเด็นก็คือนักศึกษาลาวพี่น้องทยอยลาออก นักเรียนนักศึกษาโรงเรียนทั่วประเทศใน สปป.ลาวเนาะ แต่แน่นอนว่าในประเทศคอมมิวนิสต์เขาสิบ่นำเสนอข่าวนี้เนาะพี่น้อง เขาสิแก้ไขแบบเงียบๆ เพราะว่าเขาบ่อยากให้คนแบบแตกตื่น หรือบ่อยากให้เป็นประเด็นสังคมเกี่ยวกับนักศึกษาลาวทยอยลาออกเนาะ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ความเชื่อมั่นในรัฐบาลอาจจะบ่ดีต่อภาพลักษณ์รัฐบาล การบริหารประเทศของรัฐบาลเนาะ แต่ว่าพี่น้อง สิเจาะประเด็นสู่ฟังเนาะ ตัวเลขมันน่าตกใจพี่น้อง อยู่ในมหาลัยดงโดกแห่งชาติลาวเนาะ ปีนี้เขาขาดแคลนนักศึกษาหลายนะครับ เพราะว่าบ่ว่าสิรัฐบาลหลายปีที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง นักศึกษาอยู่ในมหาลัยดงโดกแห่งชาติลาว หรือว่ามหาลัยแห่งชาติลาว ชื่อมหาลัยดงโดกเนาะ หลายคนก็สิคุ้นนะพี่น้อง ปีนี้เขาขาดแคลนนักศึกษานี่หลักพันขึ้นเด้พี่น้อง เพราะว่าคนทยอยลาออกเรียนด้วยผลเรื่องเศรษฐกิจ ตอนนี้นะพี่น้อง ล่าสุดเลยเงินเฟ้ออยู่ในประเทศลาว เงินเฟ้อนี่ 40.97 พี่น้อง ถือว่าเปลี่ยนรัฐบาล เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีก็บ่มีประโยชน์หยัง บ่สามารถแก้ไขหรือว่าฟิกปัญหาเศรษฐกิจได้นะครับพี่น้อง ปัญหายังอยู่คือเก่า แก้บ่ได้จักเทื่อเนาะ บัดนี้คือหลายคนสังคมลาววิพากษ์วิจารณ์นะครับ เพราะว่าหยัง มันลุกลามบ่แม่นแต่แค่มหาวิทยาลัยในประเทศ มันลุกลามไปถึงโฮงเฮียน ม.ต้น ม.ปลายนะครับพี่น้อง ม.3 ม.4 ทุกคนเริ่ม โฮงเฮียนต่างๆ ในลาวเริ่มลาออก ย้อนว่าพ่อแม่กดดัน กดดันต้องออกมาซ่อยเหลือพ่อแม่ แล้วก็พ่อแม่สนับสนุน เพราะว่าทุกคนมันฮู้ปัญหาชีวิตตัวเองในอนาคต ຮຽນຈົບ ມ.3 ມ.4 ນີ້ ຄືຕ້ອງລາອອກໄປຫາເງິນຢູ່ໃນປະເທດໄທ ນັ້ນຄືເປົ້າໝາຍຫຼັກ. ເພາະວ່າການໄປຫາເງິນຢູ່ໃນປະເທດໄທນີ້ພີ່ນ້ອງ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍໃນການເດີນທາງ ມັນບໍ່ໄດ້ຕຽມເງິນຫຼາຍຄືໄປເຮັດງານຢູ່ເກົາຫຼີ ຢູ່ໄຕ້ຫວັນ. ມັນອາດຈະມີສ່ວນໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ສ່ວນໜຶ່ງຄົນລາວທີ່ໄປເຮັດງານຢູ່ເກົາຫຼີ ຕ້ອງເປັນຄົນທີ່ມີເງິນ. ໝາຍເຖິງຫຍັງ? ຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານຂ້ອຍ ຢູ່ໃນເມືອງຂ້ອຍກໍມີຄືກັນ ຢູ່ເມືອງ ຢູ່ບ້ານເກີດຜົມເນີ້ຍ ຄົນໃນໝູ່ບ້ານນີ້ໄປເຮັດງານຢູ່ເກົາຫຼີ ໄຕ້ຫວັນ ຕ້ອງຂາຍດິນ ຂາຍທີ່ດິນ ຂາຍນາ ລົງທຶນບໍ່ຕ່ຳກວ່າ 200,000 ບາດ 100,000 ບາດ ໃນການກຽມຕົວ ຕ້ອງໄປຮຽນພາສາເກົາຫຼີຕ່າງໆນະຄັບພີ່ນ້ອງ. ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍມັນແພງ ແພງກວ່າຄົນໄທ ຫຼືວ່າພີ່ນ້ອງໄທໄປເຮັດງານຢູ່ເກົາຫຼີ ໄຕ້ຫວັນ ໃຊ້ເງິນບໍ່ເກີນ ວົງເງິນບໍ່ເກີນ 50,000 ບາດເນາະ. ແຕ່ວ່າຄົນລາວນີ້ຕ້ອງກຽມພ້ອມ ຮຽນພາສາເກົາຫຼີ ຕ້ອງໄປເກັບຕົວຢູ່ວຽງຈັນ ຮຽນໜັງສືຕ່າງໆນະຄັບ ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍມັນສູງນະຄັບ. ບາດນີ້ເຮັດໃຫ້ຄົນນິຍົມມາໄທຄືເກົ່າເນາະນະຄັບ. ຄ່າໃຊ້ຈ່າຍແນ່ນອນວ່າການເຮັດພາສປອດມັນອາດຊິແພງ 3-4 ພັນເນາະ ເພາະວ່າມັນມີເອເຈນຊີຢູ່ແລ້ວ ຢູ່ໃນບ້ານເຮົາເຂົາສວຍໂອກາດນະຄັບພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ເປັນຫຍັງນະ ເສຍແຄ່ຄັ້ງດຽວນະຄັບ ເສຍແຄ່ຄັ້ງດຽວກໍຄືໄປເຮັດງານຢູ່ໄທ ຊ່ອຍເຫຼືອພໍ່ແມ່ຄອບຄົວໄດ້ຫຼາຍຂຶ້ນນະຄັບ. ໃນຕົວເມືອງຕ່າງໆ ພີ່ນ້ອງ ໂຮງຮຽນນີ້ ໂຮງຮຽນທີ່ເຄີຍມີນັກຮຽນ ໂຮງຮຽນໜຶ່ງ 70 ຄົນ ຕອນນີ້ເຫຼືອ 30 ຄົນ 40 คน ຂາດຫາຍໄປ 30 คนอย่างต่ำพี่น้อง ทยอยกันลาออก ยิ่งหนักไปกว่านั้นนะ หนักไปกว่านั้นเนี่ย บ่แม่นแค่นักเรียนลาออกเด้ ครูอาจารย์ยังอยู่ไม่ไหวเลยนะครับ โรงเรียนเห็นไหมครับ ทางภาคใต้ของลาว แถวเมืองโขงเนาะพี่น้อง โรงเรียนในเขตบ้านนอกนะครับพี่น้อง ไม่ไหว ปิดลงนะครับ ย้อนขาดแคลนครู นักเรียนประถมมีนะครับ เพราะว่าอาจจะนักเรียนชั้นประถม ป.1 ถึง ป.5 เนาะนะครับ ยังไม่โตพอที่จะไปทำงานที่ประเทศไทย แต่ก็โรงเรียนก็ปิดนะครับ เนื่องจากว่าครูไม่ไหวลาออกนะครับ แน่นอนนะครับทุกคนว่าจบมาครูก็สอนอาสาสมัคร ไม่มีเงินเดือนนะครับ ອັນນີ້ແຫຼະເຮັດໃຫ້ນັກສຶກສາລາວ ຫຼືວ່າຄົນລຸ້ນໃໝ່ໃນປະເທດລາວ ວາງແຜນອະນາຄົດກັບຕົວເອງວ່າ เรียนจบไป หนึ่ง แน่นอนนะครับ ทุกคนทราบเนาะ ไม่มีงานทำ เรียนจบ ม.7 จะต่อมหาลัยสายวิชาอาชีพนะครับ ลงทุนเสียเงินหมดตั้งหลักแสนบาทขึ้นนะครับ แสน 2 แสน 3 แสน แล้วแต่คนเนาะ เงินจำนวน 2-3 แสนเนี่ยลงทุนไป กว่าที่จะได้บรรจุนะครับ มีเงินเดือนเป็นพนักงานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐแบบสมบูรณ์แบบนะครับ เงินเดือนก็น้อยนะฮะ พอได้เข้าไปเป็นครู หรือว่าเข้าสู่สายวิชาชีพลงทุนไปตั้ง 2-3 แสนบาท เงินเดือนในประเทศลาวเงินเดือนล้านกว่านะครับ ล้านกว่ากีบนะครับ 3-4 พันบาท 3-4 พันบาท อันนี้นี่คือการเปรียบเทียบนะ สาเหตุที่นักเรียนในประเทศลาวลาออกมันมีหลายอย่าง ปัจจัยหลักก็คือเรื่องเศรษฐกิจต้องยอมรับว่าแก้ไม่ได้นะครับ มันแก้ไม่ได้ เสื้อผ้านะครับ อุปกรณ์การเรียนทุกอย่างแม่งแพงหมดเลยนะครับ สังเกตนะครับว่านักศึกษาในลาวเนี่ย อุปกรณ์เนี่ย เวลาพี่น้องคนไทยไปเที่ยวประเทศไทย ไปทำงานที่ประเทศไทยนะครับ คนไทยนะครับ พี่น้องคนไทยไปเที่ยวลาว โทษทีนะครับ ไปเที่ยวลาว เห็นไหมครับ จะมีการทำผ้าป่า ทำกฐิน ไปแจกอุปกรณ์การเรียนนักเรียนแถวต่างจังหวัดของลาว นี่ครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับ ที่ยังเป็นข่าวร้อนๆ อยู่นะครับ ถ้าทุกคนติดตามนะครับ นักร้องไทย มนต์แคน แก่นคูน ศิลปินค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับ ที่มียอดวิวอันดับ 1 ของประเทศไทย ไปทอดผ้าป่ากฐินนะครับ ทำผ้าป่ากฐินไปทำบุญที่ภาคใต้ของลาวนะครับ เอาเงินไปบริจาคช่วยนะครับ นี่แหละคือความลำบาก แล้วก็น้ำใจพี่น้องของคนอีสาน คนไทยอีสานฝั่งไทยนะ คือทิ้งญาติพี่น้องหรือว่าทิ้งคนลาวไม่ได้นะครับ อันนี้คือคนอีสานคนไทยเนี่ยช่วยลาวมาตลอดนะครับทุกคน อันนี้ผมอยากให้พูดถึง อยากนำเสนอนะครับ ตั้งแต่ผมเล็กจนโตเนี่ย ผมก็ได้ยินคนไทย พี่น้องคนไทยฝั่งไทยเขาไปช่วยตลอดนะครับ แต่เศรษฐกิจลาวก็ไม่ดีขึ้น ช่วยได้แต่เบื้องต้น เนื่องจากว่าเงินบางอย่างที่ช่วยไป มันก็ไม่ได้ถึงประชาชนคนลาวนะครับ มันก็อยู่ที่การโกงการคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่รัฐเองนะครับ ทีนี้เราวกวนมา ยิ่งเศรษฐกิจแพง เงินเฟ้อมากเท่าไหร่ นักศึกษาลาวก็จะลาออกมากขึ้น เพราะแก้ไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญคืออยากจะบอกว่าคนลาวเจอปัญหานี้พูดไม่ได้ ลาออกแบบเงียบๆ เงียบๆ นะครับ ตอนนี้คือมันยิ่งจะทำให้คนลาวเข้าไม่ถึงการศึกษา ยิ่งเรียนน้อยมากขึ้น ประเทศยิ่งไม่พัฒนา ยิ่งไม่มีคนตรวจสอบ ยิ่งไม่มีคนรู้ทันรัฐบาลนะครับ มันเหมือนถ้าในมุมมองผมนะ มันเหมือนเรามองไปที่ตัวรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวอะ เรามองไปว่าเขาไม่ค่อยได้สนใจ เขาไม่ค่อยได้สนับสนุน เรียนน้อย กดขี่ง่าย บังคับง่ายนะครับ อันนี้นี่คือใน สปป.ลาวนะทุกคน ผมหลับตาไปนะครับ ผมมองไปที่ประเทศลาวนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแย่ที่สุดในประเทศลาว แต่เสียดายที่สุดคือสื่อทีวีในลาวไม่กล้านำเสนอนะ คนลาวมาไทยตอนนี้เยอะมากขึ้น ส่วนมากมีแต่เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่นะครับ คนจนเนาะพี่น้องเนาะ คนจน คนที่ไม่มีเงิน ขาดเขินนะครับ อาจจะไม่มีรายได้ ไม่ได้เป็นพนักงานของรัฐนะครับ มาทำงานที่ประเทศไทย แต่ตอนนี้นะครับ มีแต่นักเรียนนักศึกษานะครับ ส่วนหนึ่งเลือกมาเรียนต่อที่ประเทศไทย เพื่อจะจบที่ประเทศไทย มหาลัยมีระดับนะครับ มีเกรดที่ดี แล้วก็ทำงานที่ประเทศไทย ส่วนหนึ่งนี่คือลาออกแล้วมาทำงานเลย อย่าว่าแต่นักศึกษานักเรียนนะ ครูอาจารย์ยังลาออกมาทำงานที่ประเทศไทย ทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่ารายได้ที่ประเทศไทย ถ้าเปรียบเทียบใส่ลาวนะ มันห่างกันมากเลยนะครับทุกคน ประเทศไทยนะครับ มาทำงานที่ประเทศไทยเงินเดือน 8,000 ถึง 12,000 นะ คือต่อให้ คือเข้าใจว่ากฎหมายคือค่าแรงวันละ 300 ใช่ไหม เดือนหนึ่ง 9,000 แต่เราตีไว้ว่าอย่างต่ำเนี่ย 8,000 ถึง 12,000 มันต่างจากลาวนะครับ ลาวจบไปนี่พี่น้องครับ จบไปปุ๊บ สมมติว่าเป็นครู จบไปปุ๊บเป็นครู ก็ต้องเป็นครูอาสาสมัครอีก 5 ปีอย่างต่ำ ถึงจะได้ลุ้นนะครับ ลุ้นเป็นครูที่สมบูรณ์ หรือว่าครูที่ถูกบรรจุมีเงินเดือน ต้องสอนฟรีๆ อีก 5 ปี มันเสียเวลาขนาดไหนนะครับทุกคน นี่แหละคือสาเหตุทำให้ประเทศลาวโรงเรียนต่างๆ นะครับ มีหลายคนบ่นนะครับ คนในต่างเมืองเขาบ่น โรงเรียนที่เขาเคยเรียนแต่ละปีเนี่ย ห้องหนึ่งเนี่ยมีนักเรียน 30-40 ถึง 50 มาปีนี้เหลือ 20 กว่า 19 นะครับ แล้วก็โรงเรียนในตัวจังหวัดนะครับ โรงเรียนดังๆ มีนักเรียนตั้งเป็นพันคนนะครับ ในจังหวัดดังๆ นะ ในตัวเมืองใหญ่ๆ หัวเมืองใหญ่ๆ ในประเทศลาว นักเรียนมีเป็นร้อย เป็นพันอย่างเงี้ย 1,000 เหลือเท่าไหร่ครับ 600 700 เหมือนลาออกไป ถ้าเฉลี่ยนะประมาณ 40% นะครับ นี่คือสาเหตุนะครับพี่น้อง มันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆ ในประเทศลาวนะ เศรษฐกิจมันหนักมากนะครับ เงินเฟ้อ ค่าแรงนะครับ คนตกงานนะครับ เงินเดือนถูก แต่รัฐบาลอยู่ได้ เจ้าหน้าที่รัฐอยู่ได้ แต่ประชาชนลาวอยู่ไม่ได้ แต่ไม่มีใครแก้ปัญหาได้ นะครับ เปลี่ยนนายกนะครับ นายกเนี่ยเห็นไหมครับ เพจลาว เพจที่อวยรัฐบาลลาว ออกมาโพสต์ทำข่าวโฆษณาชวนเชื่อ หลอกประชาชนไปวันๆ นะครับ บอกว่าวันนี้เงินลาวแข็งค่า ดีใจไหมนะครับ โพสต์ไปโพสต์มานะครับ แต่พนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ รู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นยังไงนะครับ ไปตรวจดูนักศึกษาลาว โรงเรียนในประเทศลาวนะ นักเรียนลดลง ลดลง ลดลง โรงเรียนบางโรงเรียนปิด เพราะครูลาออกไง ไปทำงานที่ประเทศไทยกัน เขาไม่สนแล้ว บ้านเมืองจะเป็นอะไร เขาไม่สน เพราะผู้นำไม่มียางอาย ผู้นำโง่แล้วไม่ฉลาดนะครับทุกคน อวดฉลาด ไม่เอาความจริงมานำเสนอนะครับ โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ พี่น้องสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สวัสดีครับ สบายดี